ข้าวโพดพี่น้อง ข้าวแลง ข้าวแลง วันนี้ไม่กินข้าวแลง บ่มีแนวกิน <laughs> มื้อนี้บ่กินข้าวแลง บ่มีแนวกิน กินต้มข้าวโพดพี่น้อง กินต้มข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว ป๊าด พี่น้องเบิ่ง อื้อหือ ดูเม็ด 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 พู้นล่ะ เอ้ ซื้อดอกพี่น้อง บ่ได้ปลูกเอง ซื้อของพี่น้องเจ้าของนี่ล่ะ เพิ่นเก็บมาบางข้าวแลงนี่ ป๊าด พี่น้อง นี่ อันนี้ดิบพี่น้อง อันนี้ดิบ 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 อันนี้ยังไม่ต้ม นี่ นี่ 20 บาท ห้าฝักพี่น้อง อุ้ย ฝักบักเบ้ง บักเบ้ง บักเบ้งเลยพี่น้อง บักเบ้ง บักเบ้งเลยฝัก อื้อหือ ห่อนๆ อยู่เลยนี่พี่น้อง อายท่วนๆ อยู่ อื้อหือ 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 หวาน หวานหอม จำพันธุ์เลยอะพี่น้อง มีชื่อพันธุ์อยู่ เพิ่นซื้อเม็ดมาโลละ 800 เม็ดมันอะ เม็ดข้าวโพดพี่น้อง โลละ 800 พันธุ์หยังเนาะ ซื้อพันธุ์หยัง อื้อหือ ทุกฝัก อื้อหือ เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ต้มพี่น้อง สิแกะอันยังไม่ต้มให้ดู ป๊าด เพิ่นปลูกแบบใดพี่น้อง มันตาสะออนคักแท้ เบิ่งดู อื้อหือ ดูพี่น้อง ดู ดู อื้อหือ ดู ป๊าด ปลูกแบบใดมาได้งามคักแท้พี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ นิ่ม นิ่ม อื้อหือ อันนี้ว่าสิเอาย่างไฟเหรอพี่น้อง นี่ก็แซ่บอีกแบบหนึ่งแบบหอมๆ สิย่างไฟ แซ่บคนละแบบพี่น้อง ป๊าด มันปลูกแบบใดพี่น้อง มาปลูกได้งามคักแท้ ป๊าด ตาสะออน อุ้ย ดูเม็ด ดูเม็ด ป๊าด เพิ่นปลูกแบบใดพี่น้อง อื้อหื สุดยอดเลยพี่น้อง สุดยอดเลยอะ ไม่เคยซื้อเจ้าไหนมาที่จะเม็ดงามขนาดนี้ บ่เคย บ่เคย มีเจ้านี้พี่น้อง ป๊าด เบิ่งดูพี่น้อง